สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาให้ไก่กินไข่นะครับ นี่นะครับ ไข่นะครับ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ปลาไปต้มพอย้ายให้มันสุกนะครับ ไอ้ไข่ เกือบไอ้เกือบเป็นไข่ยางมะตูมแบบนี้นะครับนะครับ ไข่ขาวกันมันไก่เด้งๆนะครับเนี่ยครับไก่มันจะชอบกินนะครับ นี่ครับ มีสรรพคุณทางยานะครับ ช่วยไก่หน้าแดงนะครับ ช่วยไก่หน้าแดงย่อยให้แข็งแรงนะครับ นะครับไอ้ไข่เป็น ยางมะตูมหรือว่ายางบอลนะครับนกฉูดไปโนอันนึงเลยนะครับ นะครับให้มันกินนะครับ มันชอบนะครับ ผมให้กินทุกตัวนะครับ ไข่ต้มที่บ้านนะครับ มันที่เคี้ยวไม่ได้ก็เอามาขยี้นะครับนี่นะครับ ขยี้แบบนี้นะครับนี่นะครับ ขยี้ประมาณนี้นะครับ ไก่มันจะได้จิกให้นะครับ นะครับ ไก่กินอย่างอร่อยนะครับนัด ตกหมดแล้วนะครับ ใส่จานใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้ไก่กินวันละหนึ่งฟองนะครับหนึ่งฟองละหนึ่งลูกนะครับ มาต้มนะครับให้ไก่กินวันละลูกนะครับ ไก่มันจะแข็งแรงนะครับ มีสรรพคุณทำให้ไก่หน้าแดงนะครับ ทำให้ไก่แข็งแรงหน้าทำให้ไก่หน้าแดงด้วยนะครับ ทำให้ไก่ย่อยให้นะครับ กินไข่ไก่มันจะย่อยให้นะครับ มันชอบนะครับ นะครับ ไก่มันกินนะครับ อร่อยนะครับ ไก่มันกินนะครับนี่ครับตกนะครับ เก็บมาถ้ามาเก็บมาให้ไก่กินได้นะครับ มันตกนะครับ ไก่มันทำหก นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ